หวด หวดไปใส่หวด หวด หวด หวดขายดีเท่าไหร่หวด ขายหวด ขายหวด ชอบขายหวด หวดไปละ 20 บาท นั่นแก้วน้ำ มาสั่งแก้วน้ำ อ่ะ โอ้ย พี่น้องตอนซ้อนเนาะ พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งหมอลำ มาทำบุญพร้อม อ้าว ผู้ใดบ่ทันเสี่ยงโชคจับเซียมซีก็มาทางนี้นะครับเด้อ มาทางนี้
ม่วนแฮง เด็กน้อยม่วนแฮง
กองเซียมซีเฮาเนาะครับเนาะ ตอนนี้ลูกค้าลูกเมียเฮาก็
ไม่เดียวไว้ครับ ไม่ต้องตัวเองเลยจะรีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาภายในงานนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ พบกันแท้แน่นอนนะครับ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ผู้ลางคนถามว่าแม่นอันเดียวกันบ่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้เดี๋ยวผมสิบอกครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ DNA มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้บริหารผู้เดียวกันครับ สำหรับหนุ่มโจยมนินทร์ ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นครับ จากคุณพ่อสงกรานต์ นามวงศา จนมาฮอดแม่สุภาพ นามวงศา จนมาฮอดหนุ่มโจยมนินทร์ครับ จนได้กลายมาเป็นชื่อสาวน้อยลำเพลินโชว์ สำหรับสามผู้บริหารนะครับผม หนุ่มโจยมนินทร์ เฮียหน่อย หมอลำไอดอลครับ พร้อมด้วยกับซอนุชนะครับ พี่น้อง มื้อนี้มามอบความม่วนซื่นให้กับพี่กับน้อง
ผู้ใดมาแล้วก็ซื้อบัตรก่อนนะครับเด้อ ซื้อบัตรก่อนนะครับเนาะ ซื้อบัตรก่อน
และนะครับผม มีศิลปินรับเชิญ มีศิลปินรับเชิญ ศิลปินขวัญใจพี่น้องนะครับผม ขวัญใจพี่น้องชาวอุบลราชธานี นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ ตอนนี้น้องก็เดินทางมาฮอดจอดถึงนะครับผม ก็กำลังสอยดาวนะครับพี่น้อง มาฮอดได้แล้วครับผม จับจองหาที่นั่งได้เลยเด้อครับพี่น้อง จับจองหาที่นั่งได้เลย
ม่วนแฮง
นะครับผม สำหรับช่วงนี้นะครับผม เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวอีกสักพักนะครับผมก็จะกราบเรียนเชิญท่านพิธีกรพิธีการนะครับผม ใน